โอเคครับ ก็มาอยู่กับผม TheMr.iseeyou นะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Yulgang เซิร์ฟที่ผมอยู่ตอนนี้ก็เป็นเซิร์ฟเมฆาวายุตะวันนะฮะ อยู่แนวหนึ่งนะฮะ ก็อยู่ที่วันบันเช่นเคยนะครับ เราก็มาตามหาคนใจดีนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ลำบากในการที่จะอยากจะได้กล่องบอทเวลไวๆนะครับ ก็ นะ ผมทำคลิปนี้เพื่อ ผู้ที่เล่นใหม่ มือใหม่นะครับ คือแน่นอนครับ พวกเวลสูงมันจะยังไงอะ ไม่อยากซื้อกล่องให้อะ แค่หมื่นเดียวเองยังซื้อไม่ได้อะไม่เข้าใจยังไง โอเคเรามาลอง ตะโกนดู ใครใจดีซื้อกล่องให้หน่อยครับ โอเค ใครใจดีซื้อกล่องให้หน่อย ใครใจดีซื้อกล่องให้หน่อยครับ ซื้อให้หน่อยครับ ยืนอยู่ยืนอยู่สามคนแม่งมีใครซื้อให้กูไหม อ่ามีหมอ หมอจำลองเทวะนะฮะ โอเคฮะ คุณครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้ อ้าว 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 ยังไม่จบนะครับ เรามีผู้ใจดีสองคนเลย โอ้ว อะไร กลัวกล้อง ไม่ได้เอาหู โอ้โห เยอะเลยนะ คุณครับ ขอบคุณนะ โอเคฮะสำหรับเซิร์ฟ เมฆาวายุตะวันนะ มีคนใจดีเป็นพิเศษ อะไรอีก ฮะ เฮ้ย โอ้โห ขนาดนั้นเลย โอ้โห ใจดีโคตรเลยนะฮะ เออเซิร์ฟ เมฆาวายุตะวันนะ ไม่รู้ มีจุดประสงค์หรือเป้าหมายอันใดหรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับ ผมลาไปก่อน ผม TheMr.iseeyou บ๊ายบาย